ใช้ประโยชน์เต็มที่บ่หั้นเนาะ อันนี้ ตัดไม้ยูคาได้เทื่อละจักแสนจักแสนก็ว่าไป นี่ ลางเทื่อ อ่า อยู่หัวนานี่จะมีถนนลาดยางพาดผ่านจั่งซี้เนาะ ปีสิมานี่ก็ว่าสิมีถนนลาดยางผ่านหน้า หน้านา หน้า หน้า หน้าดิน อันนี้ทางหลัง ทางหลังนี่ก็มีถนนลาดยางพาดผ่านคือกันจั่งซี้นะ มันแล้วแต่วาสนาไผบุญมันเนาะพี่น้องเนาะ อืม เฮา อ่า ใช้ประโยชน์พื้นที่ใช้สอยให้มันมีประโยชน์ คัน คันเป็นดินเปล่าเปล่าซื่อซื่อ อ่า ก็มีมรดกอยู่แต่ว่าบ่ได้ใช้ประโยชน์มันก็บ่ บ่ บ่เท่าที่ควรเนาะ เออ ปลูกพืชเศรษฐกิจก็ได้ ปลูกบักมี่บักม่วงบักพร้าวบักหมากก็ยังดีกว่าปล่อยไว้ซื่อซื่อนะ มันให้มันเกิดประโยชน์ เพราะว่าบางเทื่อเราบ่ได้ขายเดะที่ดิน เราสืบทอดจากลูกจากหลานสู่ลูกสู่หลานไป คนยังคอซันเพิ่นบ่ได้ประโยชน์อิหยังอย่างน้อยน้อยก็สิได้กินบักมี่บักม่วง ได้ขายไม้ยูขอกยูคา ได้ขายสวนหยอกสวนยาง ได้ขายยางขายหยัง มีรายได้จากที่ดินที่พ่อแม่เราให้มันก็โอเคอยู่เดะ ไคกว่าปล่อยถิ้มว่างไว้ซื่อซื่อตายปะแล้วก็แล้วไปเดะเนาะพี่น้อง ใช้ประโยชน์เด้อ ผู้ใดก็ได้